สวัสดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง
อันนี้อยู่
มีโอกาสได้เข้าไปในเมืองเนาะ ก็สิรีวิวเส้นทางจากเหล่าสะโกกเข้าไปเมืองอุบล หรือว่าจากเมืองอุบลออกมาหาบ้านเป้า บ้านของเอกชัย channel เองเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ปัจจุบันนี้มันเจริญไปส่ำใดเนาะ นี่ก็คือทางเข้า แยกทางเข้าที่ว่าการอำเภอเหล่าสะโกกเนาะ เฮาก็ติดไฟแดงอยู่นี่ แล้วเฮาก็จะเลี้ยวเข้าไปในอำเภอ เส้นทางอำเภอ เข้าอำเภอเหล่าสะโกกเนาะ ที่แนมเห็นอยู่นี่ก็คือพญาเสือเนาะ สัญลักษณ์ของอำเภอเหล่าสะโกก อำเภอเหล่าสะโกกนี่ก็ได้แยกออกมาเป็นอำเภอเหล่าสะโกกเป็นจริงแรกๆ ก็ในปี 2537 เนาะ จากนั้นก็มาเรื่อยๆ จนได้เป็นอำเภอเหล่าสะ สถานะเป็นเหล่าสะโกกในปัจจุบันเนาะ ก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อันนี้ก็คือสภาพตลาดเหล่าสะโกกพี่น้อง มื้อนี้มีธุระเข้ามาใน ว่าจะเข้าไปในตัวอำเภอก็เลยก็บ่เข้าพี่น้อง ก็มาแวะฮ้านเพิ่นเฮ็ดพระนี่เนาะ มาเอาของนี่จักหน่อยอยู่นี่ พอดีมีของ FC เพิ่นฝากไว้ให้ ก็เลยมาเอาของอยู่ฮ้านพระนี่เนาะ จากนั้นก็จะเดินทางเข้าในเมืองต่อพี่น้อง พอดีมื้อนี้มีธุระเข้าในเมืองก็เลยถือโอกาสไปเลาะยืดเส้นยืดสายว่าซั่นซะ หลังจากว่างเว้นมา 2 เดือน 2 เดือนแล้วบ่ได้เข้าไปในเมืองพี่น้อง ขณะนี้เราก็กำลังเดินทางออกผ่านตลาดเหล่าสะโกกเนาะ ออกไปสู่ถนนใหญ่สายอุบลตราการ ที่แนมเห็นอยู่นี่ก็คือตลาดเนาะ หลังตลาด ตลาดอำเภอเหล่าสะโกก หรือว่าตลาดปลื้มจิตละพี่น้อง แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ เป็นตลาดประจำอำเภอเนาะ แต่ก่อนเนี่ยแถวๆ นี้ก็จะเป็นป่าหญ้า หญ้าไอ้ขนตาช้างเนาะ มีแต่ป่า มีแต่โคกเนาะ แถวๆ นี้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เป็นอำเภอเนาะ แต่ก่อนนี่ก็มีแต่ป่าแต่ดงป่าหญ้า ขนตาช้างบ้านนั่น โอ้ย ไปยากมายากพี่น้อง แต่กี้มีแต่ดินทรายเนาะ แต่ละบ้านห่างกันก็ต้องไปหากันแต่ละที่ก็ต้อง โอ้ย ย่างจนขาลากนั่นล่ะพี่น้อง บ่มีทางรถคือสมัยคุมื้อนี้เนาะ ที่แนมเห็นอยู่นี่ก็คือสัญลักษณ์เสือคำรามเนาะ หรือว่ารูปพญาเสือเนาะ สัญลักษณ์ของอำเภอเหล่าสะโกกพี่น้อง นี่หลังจากไปเฮาออกสู่ถนนใหญ่แล้ว เฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ พอดีมีธุระมื้อนี้ก็เลยรีวิวเส้นทางมาให้หลานๆ พี่น้องลูกหลานที่ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างทางไกลนะ บ่เคยกลับบ้านจักเทื่อว่าปัจจุบันซุมื้อนี้บ้านเฮามันเจริญไปฮอดไสแล้วเนาะ เมืองอุบลเนาะ นี่ก็คือเส้นทางอุบลตระการพี่น้อง เข้าไปตัวเมืองจังหวัดอุบลพุ้นล่ะ ซุมื้อนี้สี่เลนตลอดพี่น้อง จากอุบลถึงอำเภอเขมราฐก็เป็นถนนหลัก ถนนสายสี่เลนเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าธนาคาร ธ.ก.ส. ประจำอำเภอเนาะ แต่ก่อนมีแต่ทุ่งนาพี่น้อง ซุมื้อนี้เป็นบ้านเป็นเรือนกันย้ายกันไปตลอดเนาะ บ่มีว่างเว้นเนาะ มีแต่บ่เปลี่ยวบ่หยังคือเก่าแหละ แต่ก่อนนี่ คันทุ่ม 2 ทุ่มไปนี่จะมืดมิดนี่ บ่เห็นหยังแหละพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้เจริญหลายนี่ อันนี้ก็คือแยกโรงเรียนบ้านแต้ใหม่เนาะ โรงเรียนแต้ใหม่แต่ก่อนก็มีแต่ป่าแต่ดงเลยสองข้างทางนี่เนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแต่บ้านคนนะพี่น้องเอ้ย บ่เปลี่ยวคือเก่าแล้วเนาะ ที่แนมเห็นทางหน้านี่ก็คือห้วยวังโฮเนาะ ห้วยวังโฮเนาะพี่น้อง ตะวันออก ข้างตะวันออกนี่ก็คือทางเข้าโรงเรียน 60 พรรษาเนาะ โรงเรียนมัธยม 60 พรรษาพี่น้อง ที่แนมเห็นนี่ก็คือ ขณะนี้เฮาก็มาฮอดบ้านไร่น้อยเนาะ ตำบลไร่น้อย หรือว่า อบต. ไร่น้อยนี่ล่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่มีบ้าน บ่มีท่งมีนาแหละพี่น้อง มีแต่บ้านแต่เรือนคนเนาะ เจริญเบิด เป็นเมือง เป็นบ้านเป็นเมืองไปเบิด ถนนหนทางก็สะดวกสบายเนาะ ทางสี่เลนสนุกแล่นเนาะ บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ทางสองเลนนี่น้อย สิหลีกกันแต่ละเทื่อนี่ก็ระมัดระวังหลายเติบเนาะ ซุมื้อนี้ไปง่ายมาง่ายเนาะ ขณะนี้เฮาก็มาฮอดไอ้แยกบายพาส ไอ้บ้านกะเหลืองเนาะ แยกบายพาสโนนทุ่งทองเนาะพี่น้อง ที่เข้าในตัวเมือง คันไปตะเวนตกก็จะเข้าขนส่งจังหวัดเนาะ ขนส่งสถานีไอ้ขนส่งแน่ ในขนส่งใบขับขี่แน่เนาะ คันไปตะเวนออกก็จะไปตาลสุม ไปจอมมดแดงพุ้นละ การตรงไปนี่ก็คือเข้าในเมือง ไปสนามบินเนาะ หัวสนามบิน
ไปไหนฮะ ลงมาก่อน
ขณะนี้เฮาก็ผ่านแยกมาแล้วพี่น้อง กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนในหัวโค้งสนามบินเนาะ บ้านนาเมือง คือมื้อนี้เป็นเมืองเป็นบ้านมาเบิด เป็นบ้านเป็นเมืองเจริญเบิดพี่น้องเอ้ย มีแต่ตึกแต่รางเนาะ หมู่บ้านจัดสรร รถลาก็หลาย ซุมื้อไปมาก็สะดวกสบาย หลังจากเข้ามาในเมืองเฮาก็จะไปทำธุระอยู่แถวๆ ไอ้บิ๊กซีเนาะ ตอนนี้นี่ก็คืออ่านในโลตัสในเมืองอุบลเนาะ โลตัสใหญ่ สะพานลอยหน้าโลตัส อันนี้ก็คือถนนชยางกูรพี่น้อง ไปพุ้นละ ไปอำนาจเจริญพุ้นละ ถนนเส้นนี้ คือมื้อนี้เมืองอุบลนี่ คันผู้บ่เคยเข้ามา โดนๆ มาเทื่อหนึ่งนี่สิหลงแหละพี่น้องเอ้ย จักอันใดเป็นอันใดล่ะ ที่แนมเห็นที่ตึกนี่ก็คือตึกสุนีทาวเวอร์เนาะ หลังจากมาทำธุระแล้วก็เข้ามานั่งจ่ายเงินเล่นอยู่บิ๊กซีเนาะ แล้วก็มานั่งถ่าสมาชิกอยู่ข้างล่าง ถ่าเอามีแฮง ย่างอะไรก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ตากแอร์มาแล้วก็มานั่งเซามีแฮงซะก่อน ถ้าสมาชิกซื้อของออกมาก็จั่งสิพากันกลับบ้าน นี่ก็คือบริเวณลานหม่องจอดรถของบิ๊กซีเมืองอุบลเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง รถก็หลายพอสมควรอยู่มื้อนี้ ทั้งๆ ที่บ่แม่นมื้อหยุดพี่น้อง จักแม่นเขาเจ้าเอาเงินมาแต่ไสเนาะ มาเลาะมาเที่ยวมาซื้อเนาะ คนนี่หนาแน่นตลอดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาขึ้นไปนั่งยืนเลาะตากแอร์แล้วก็ลงมานั่งถ่าบรรดาสมาชิกที่มานำเลย หลังจากนี้ก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้ แล้วนี่ก็กลับบ้านมุ่งหน้าสู่บ้านเป้าเหล่าสะโกกพุ้นละ หม่องอยู่หม่องเซาก็ดีพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ถนนหนทางทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง ในเมืองอุบลเฮานี่เจริญหลาย บ่คือสมัยก่อนเนาะ ที่แนมเห็นทางหน้านี่ก็คือแยกไอ้โนนทองทอง แยกไอ้บายพาสโนนทองทองพี่น้อง คันตรงไปสิไปตาลสมนี่ คันเลี้ยวนี่ก็เลี้ยวขึ้นเหนือนี่คือไปตระการเนาะ ขณะนี้เฮากำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอตระการพู้นละ จุดหมายปลายทางก็คือบ้านเป้าเหล่าสะโกกพู้นละ มาแวะปั๊มซื้อน้ำมันไปใส่รถเครื่องจักหน่อยก่อน เพราะว่ามันได้โอกาสเข้าในเมืองเนาะ มันก็สิได้ถืกกว่าอยู่บ้านเฮาแหน่จักหน่อย ก็ซื้อแกลลอนไปก็มันมีโอกาสเข้ามาก็ได้ซื้อน้ำมันมาพร้อมเนาะ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อพี่น้อง ที่แนมเห็นต้นไม้สูงๆ ใหญ่ๆ นั่นก็คือทางแยกไอ้โรงเรียนบ้านปลาดุกพี่น้อง โรงเรียนบ้านปลาดุก แล้วก็แยกออกไปตะวันออกก็คือไปโรงพยาบาลไอ้ 50 พรรษา จุฬาลงกรณ์ แล้วก็อันนี้ก็คือโบสถ์วัดบ้านปลาดุกเนาะ แต่ว่าแต่นี่เป็นเมืองไปเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งบ่ออกดอก ผู้บ่เคยมานี่ก็จักแม่นไผเป็นไดเด้เนาะ เพราะว่ามันบ่คือเก่า ห่างแต่นี่คืนหลังประมาณ 14-15 ปีนี่ สิบ่คือเก่าจักอย่างพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแปลงไปเบิดทุกอย่างเนาะ ถนนหนทาง บ้านปึกลานบ้านช่อง บ่คือเก่าจักหม่อง ตามรายทางก็มีแต่บ้านแต่เฮือนคนเนาะ บ่มีท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าแล้ว พุ้นละ ไปจนฮอดบ้านไอ้เหล่าสะโกก ไปฮอดอำเภอเหล่าสะโกกพุ้นละ ตลอดไปฮอดเขมราฐพุ้นละ สุดเส้นทางพุ้นละ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันจะไปสิ้นสุดอยู่เขมราฐเนาะ แล้วก็จะแยกไปไอ้ชานุมานดอนตาลพุ้นละ อีกด้านหนึ่งก็จะไปโขงเจียมบ้านด่านพุ้นละ ถนนคู่มื้อนี่คล้ายๆ ใยแมงมุมพี่น้องเอ้ย ไปได้ทุกหม่องทุกบ่อน บ่มีการว่าสิตันน่ะนะ บรรยากาศริมทางก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็คือผ่านหน้าอำเภอเหล่าสะโกกอีกทีหนึ่งก่อนสิถึงบ้านเนาะ อำเภอเหล่าเสือโก้ก นี่ก็คือสี่แยกนะ ไอ้สามแยกทางเข้าอำเภอคือเก่าพี่น้อง ช่วงเช้าเฮาก็ผ่านนี่ ช่วงบ่ายเฮาก็ผ่านนี่คือเก่า ที่แนมเห็นนั่นก็คือพญาพยัคฆ์คำรามนะ รูปสัญลักษณ์ของเหล่าเสือโก้กเนาะ เดินทางต่อพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็แจ่มใส รู้สึกว่าสิลมนิดๆ พี่น้อง ลมหนาวมาสะกิดนิดหน่อยแล้ว คาดว่าจะหนาว เริ่มหนาวแล้วเนาะ ในที่สุดเฮาก็ฮอดจุดหมายปลายทาง คือบ้านเป้าเนาะ บ้านเป้า อำเภอเหล่าเสือโก้กพี่น้อง คือจุดหมายปลายทางที่เดินทางมื้อนี้เนาะ สำหรับบรรยากาศทั่วๆ ไปก็จะประมาณนี้พี่น้อง เอาเส้นทางหลักๆ จะมาให้ลูกหลานที่บ่เคยกลับบ้านกลับช่องเบิ่งว่า มันคือเก่าบ่บ้านเฮาปีนี้เนาะ ซุมื้อนี้ อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านตอนเหนือ เหนือโรงเรียนเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับ